ชื่อน่ากลัวด้วยเหมือนโดนอะไรครอบงำ
แบงค์อะ
อาทิตยารู้หรือเปล่าว่าศึกครั้งนี้น่ะองค์กษัตริย์เดมังยีพระองค์ท่านใจดีอนุญาตให้ทหารทุกคนหยุดราชการได้เป็นเวลา15 วัน
โอ
พี่ก็เลย้ ลามา15 วันเลยเพราะว่าพี่ตั้งใจจะมาทำตามสัญญาที่พี่ได้ให้กับอาทิตยาเอาไว้อาทิตยาจำได้ใช่ไหม
จำได้สิจ๊ะพี่แล้วพี่น่ะไปขออาทิตยากับแม่หรือยังฮะ
พี่ไปขอกับแม่มาแล้วนะ
จริงเหรอ
แต่ว่า
แล้ว แม่ว่าไงบ้างจ๊ะ
แม่ของอาทิตยาเขาบอกพี่ว่า เออ
บอกไปเลยเขาจะได้ทำใจได้
เขาบอกว่า
ทำไมอ่ะ
อีก3 วันให้พี่ยกขันหมากมาสู่ขออาทิตยาเป็นคู่แต่งงานได้เลย
จริงเหรอจ๊ะพี่สุรินยอ
พูดจริงจ้ะดีใจหรือเปล่า
เราแต่งงาน
ดีใจจังเลย
อาทิตยาพร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวแต่งงานกับพี่แล้วใช่ไหม
ฉันพร้อมแล้วจ้า
รับรางวัลก่อน ห่วงคุยเขาก็เล่ายืนรออยู่
ครับ ขอบคุณ
เอาเชิญตลกทั้งสองครับ <laughs> ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆ เฮ้ย
ไอเดี๋ยวกูไปเตรียมงานให้เพื่อน
ได้
เจ๊ไปเตรียมงาน แล้วไปแจกกงแจกการ์ดใครบ้างเนี่ย
เฮ้ย
ไป
สนุกกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ดีใจจังเลย
นี่พี่เนี่ยก็ไปทำศึก เป็นปีเลย ครั้งนี้เป็นโอกาสดีแล้วที่พี่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับอาทิตยาหลายๆวันดีใจใช่ไหม
เฮ้ย
ดีใจสิจ๊ะพี่
พี่ก็ดีใจ
ออกจากงานเลย
เหมือนฟ้าต้องมนต์ฟ้าดลบันดาลส่งให้เราได้มาเจอ
ขอบคุณครับ เฮ้ย
พี่แบงค์ศรรามฝากตัวหัวใจให้เธอนะ แม่ปอยแก้มขาว
ฟังเสียงสำเนียงอ่อนไหวรักมาให้อบหัวใจสองเรา ฟ้าเป็นพยานให้รักใครไม่มีเท่ารักของเราแน่นอน วอนฟ้าดินท่านได้เห็นช่วยเป็นสักขี
กราบพ่อปู่ฤาษีลูกนี้อ้อนวอน อย่า
อย่า
ให้รักต้องจากไป
ให้รั ก จากไป หัวใจ
หัวใจ
อา
อาทร
ทร
ขอพรด้วยใจศรัทธา
ขอให้รักของมันทั้งเธอและฉันให้สิ่งแทนใจสัญญา
แม้ลมหายใจ อยู่รู้เอาไว้เลยว่ารักแก้วตาคู่เดียว รักกันนะปอยจ้ารักกันนะน้องจ้ารักแบงค์นะปอยจ้า
เรื่องจริงนะพี่จ๋าสัญญานะพี่จ๋า
สัญญาจ้ะ
สาบานนะพี่จ๋า
อีก3 วันเราก็จะได้แต่งงานกันแล้วนะอาทิตยา
พี่รู้ไหม ว่าคอน่ะเขามีไว้ทุบแต่ว่ารักนะจุ๊บจุ๊บมีให้พี่
ว่า มีให้พี่คนเดียวเหรอ พูดจริงหรือเปล่า ระวังนะ
พี่อย่าแซวดิ
มองเราเป็นอากาศระวังจะขาดเราไม่ได้นะ เหมือนความรักต้องมนต์ฟ้าดลบันดาลส่งให้
ตาย
เราได้มาเจอ พี่แบงค์ศรรามฝากตัวหัวใจให้เธอนะแม่ปอยแก้มขาว
ฟังเสียงสำเนียงอ่อนวอนรักก็มาให้อ้อมอุ่นใจสองเรา ฟ้าเป็นพยานให้รักใครไม่มีเท่ารักของเราแน่นอนงงอ่ะ วอนฟ้าดินท่านได้เห็นช่วยเป็นสักขี
กราบพ่อปู่ฤาษีลูกนี้อ้อนวอน
อย่า
อย่าให้รั
ให้รัก
กต้องจากไป
จากไป หัวใจ
หัวใจ
อา
อาท
ทร
ร ขอพรด้วยใจศรัทธา
ขอให้รักคงมันทั้งเธอและฉันให้สิ่งแทนใจสัญญา
แม้ลมหายใจอยู่รู้เอาไว้เลยว่ารักแก้วตา คู่เดียว รักกันนะปอยจ้ารักกันนะน้องจ้ารักแบงค์นะปอยจ้า
เรื่องจริงนะพี่จ๋าสัญญานะพี่จ๋าสาบานนะพี่จ๋า
สาบาน พี่สัญญาแล้วก็สาบานว่าพี่จะรักแต่อาทิตยาคนเดียวอาทิตยา ห้ามไปรักคนอื่นรู้หรือเปล่า
ได้เลยสิจ๊ะอาทิตยาจะไปรักใครได้ล่ะฮะ
พูดจริงนะ ระวังนะห้ามหลอกคนแก่นะเข้าใจหรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่อันนี้นะคะ
ถ้ พี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดอยู่หัวใจ จะไปไหนมาไหนไม่ควงแขนคงสุขแสนบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดทอดเดน้องนาคิดทอดจังนะกอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันไหนเราปอยเบื่อกับการรอคอยพี่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะนางไงตัวน้อยรักต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่า เชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าผู้ชายยังทำรักมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
แม่ตุ๊กแม่ต้อยก็แม่นกแม่น้ำก็จงช่วยรับฟังว่ารักของน้องแจ่มเจ๋ง นี่คือเสียงร้องของสัญญาพี่เองนี่คือเสียงร้องของสัญญาพี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักยามสายช่วยปรบมือให้ทีแม่น้ำคำเพื่อเป็นกำลังใจ
เอาเลยลูก เอ้าจะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนเป็นแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลเรคนนี้รักน้องจริงเพียงใดถ้าเจ็บระกำพซ้อนนาเมื่อไร ถ้าเจ็บระกำพซ้อนนาเมื่อไรแม่แม่จ้าใกล้ๆช่วยเปิดใจ เป็นพยาน
เริ่มตัวไว้ หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดอยู่หัวใจ จะไปไหนมาไหนไม่ควงแขนคงสุขแสนบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดทอดเดน้องนาคิดทอดจังนะกอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันไหนเราปอยเบื่อกับการรอคอยพี่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะนางไงตัวน้อยรักต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าผู้ชายยังทำรักมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
แม่ตุ๊กแม่ต้อยก็แม่นกแม่น้ำก็จงช่วยรับฟังว่ารักยังแจ่มเจ๋งนี่คือเสียงร้องของสัญญาพี่เองนี่คือเสียงร้องของสัญญาพี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแจ่มใส ช่วยปรบมือให้ทีแม่น้ำคำเพื่อเป็นกำลังใจ
เอ้าจะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนเป็นแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลเรคนนี้รักน้องจริงเพียงใดถ้าเจ็บระกำพซ้อนนา เมื่อไหร่ ถ้าเจ็บระกำเพราะศรรามเมื่อไหร่แม่แม่จ้าใกล้ๆช่วยเปิดใจ เป็นพยาน จะขาดใจ
แย่ละ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือด้วยนะครับ